สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่สมุทรปราการปากน้ำเราอยู่กันที่โรงแรมสมุทรปราการโฮเทลครับบอกเลยที่นี่เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดในสมุทรปราการปากน้ำแน่นอนครับไปครับเดี๋ยวไปดูกันข้างในเป็นไงบ้าง
พอเปิดประตูโรงแรมมานะครับกลิ่นสะอาดแอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับพอเจอพนักงานต้อนรับนะครับเข่าทรุดเลยครับน่ารักเกิน
ไปครับวันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกัน ไปกันเลยครับแจ็คสเปโร่ ความเจ๋งที่นี่ก็คือการ์ดใครชั้นใครชั้นมันครับมันเหมาะสำหรับตากล้องผมสุดๆเลยเพราะว่าเวลาเขาเมาเละเนี่ยจะได้ไม่ไปรบกวนใครไม่ได้ปลอดภัยผมนะปลอดภัยคนอื่น
มัวซั่วอีกแล้ว
เปิดมาก็เจอห้องรับแขกกับทีวี หกสิบห้า นิ้วก่อนเลยครับโคตรอลัง
เดี๋ยวเราไปดูวิวห้องที่ดีที่สุดกันครับที่จริงมันมีแพงกว่านี้นะแต่ตังค์ผมแม่งมีแค่นี้ห้องเป็นไง โคตรดีอุ้ยรถไฟฟ้าวิ่งผ่านด้วยแล้วมึงลองคิดสภาพนะถ้าตอนกลางคืนเขาเปิดไฟอ่ะแม่งจะเด็ดแค่ไหนเนอะนั่งอยู่ตรงโต๊ะแถวๆนี้แล้วก็นั่งดื่มนั่งคุยกันแล้วก็มีแบบอาจจะมีน้องๆติดมาสักคนสองคน
เอาอีกแล้วอ่ะ
ไปเดี๋ยวไปดูกันข้างในห้องมีอะไรบ้าง
บอกเลยนะครับว่าห้องนอนเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยให้มาครบครันจริงๆครับและการดีไซน์ห้องเนี่ยทันสมัยมากๆครับแถมยังใส่ใจรายละเอียดในการชาร์จโทรศัพท์ด้วย
เฮ้ยมาร์คไอ้กูเข้ามาลูกค้าเก่าแม่ง taste โคตรดีอ่ะดูช่องกูด้วย <laughs> ทีวีในห้องนอนกับห้องรับแขกเนี่ยใหญ่หกสิบห้านิ้วเท่ากันเลยนะไม่เชื่อมาดูไอ้มีใครเปิดช่องขี้หมานี่มาวะเนี่ย
เฮ้ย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 
แม่งคุ้มสุดๆเลยเว้ยระเบียงห้องนอนทีวีตู้เย็นแล้วมึงดูนี่ตู้เย็นอยู่ไหนปะตอนแรกเปิดมากะแค่จะหาแค่ตู้เย็นไอ้ มีห้องครัวให้ด้วยจ้า เครื่องซักผ้ามีและที่นี่นะครับเขาก็ยังมีฟิตเนสให้เราด้วยลู่วิ่งเครื่องปั่นโยคะหรือว่าดัมเบลมึงยกไม่ไหวหรอกตากล้อง
สิบสี่ตัน
โลพอ ไอ้เหี้ยแม่งขิงผม ก็บอกเลยว่าที่นี่ครบครันนะมึงรู้สึกไหมออกกำลังกายกาแฟหรืออะไรก็แล้วแต่ผมชอบที่นี่นะเอาตรงๆก็ถ้ามีธุระหรือมีอะไรที่แบบเพื่อนจะมาทำธุระแถวสมุทรปราการผมว่าที่เนี่ยแม่งเป็นที่รองรับได้อย่างดีเลยใกล้รถไฟฟ้าใกล้ร้านอาหารอร่อยๆก็จะมีป้านิ่มป้านิ่มเนี่ยเดินออกไปหน้าเซเว่นเจอเลยแต่อย่าดึกมากถ้าดึกมากแกเลิกขายแล้วแต่ถ้าจะดึกมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นริมเขื่อนออกหน้าโรงแรมไปเลี้ยวขวาเดินไปตรงสุดเลยจะเป็นสามแยกเนี่ยในช่องผมก็มีเพราะผมรีวิวไปแล้วบอกเลยว่าตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คที่ดีมากๆสำหรับการอยากจะกินตอนเช้ากลางวันเย็นหากินได้หมดเลยครับแถวนี้ของอร่อยเยอะเดี๋ยวไปหากาแฟกินกันก่อนเดี๋ยวง่วง ที่ไหนมีคนน่ารักที่นั่นมีผมครับที่โรงแรมก็จะมีแบรนด์ Meso X ด้วยไปครับเดี๋ยวเราไปสั่งกันเลยดีกว่ามีอะไรแนะนำผมบ้าง
แนะนำเป็นเมล็ดกาแฟบราซิลค่ะลูกค้าจะมีความคั่วกลางค่ะกลิ่นหอม
ครับ อย่างนั้นเดี๋ยวจัดมาเลยครับน่ารักเกิน
และดูดิครับน้องพนักงานเนี่ยทำพิถีพิถันมากๆเลยนะครับกาแฟดริปเนี่ยถึงจะรอนานหน่อยแต่อร่อยแน่นอนครับ
ได้แล้วค่ะ
ไปครับทีนี้เราก็ไปทำงาน